ยม ได้เรียบเรียงออกมาเป็นสรพาน พวกดิฉันอาจบรรยายบ่ครบถ้วน ถึงสำนวนไม่สาลาสลวย อภัยให้ด้วยความศรัทธาหากสำคัญ ให้สุขสันต์เจริญในหน้าที่ สิ่งดีๆขอให้เขาทั่วทาง สรพานขอจบเพียงเท่านี
เอาคือจบไว้แท้แสดงว่าเฮาสิเบิ่งอีกคณะหนึ่งอยู่ตัวนี้
้ สิ่งบ่ ด
อืม
ี
อีกคณะหนึ่ง
ขอให้หายไป
ถ้าเบิ่งคณะอีกหน่อยเพิ่นละซั่นเนาะ จบไว้ปานนี้
อืม ยังไม่เราดี
จบไว้แท้
สวัสดีท่านผู้ฟัง ที่มานั่ง รวมในงาน ขอบคุณกรรมการที่ประสานสามาคี ประสานสามาคี
ขายของตลาดนัดน้ำมันใหญ่หน่อย
งานรองสรพันจิตมุ่งมั่น ทำความดี ส่งเสริมประเพณี สานนี้ให้มั่นคง สานนี้ให้มั่นคง เชิญมา
เพื่อนนี่เขาเบิ่งของเจ้าแวบหนึงร้อยสี่เจ้าเห็นบ่
ร้อยดวงใจ เป็นมาลัย
เห็น
แวบเดียวนึงเนาะ
ตามประสง
เออ มาสั่นๆมาแป๊บเดียวมา
ค์ ตั้งจิตให้เสือตรงถวายอ
มลิจันทร์แม่นผู้ใดนี่
งค์พระราชา
แม่นแม่นน้องอินบ่
ทา ไว้ องค์พระ
ภาษาอังกฤษเนาะผู้ใดบ่
ราชา
สวัสดีค่ะยายจุ๋ยจำไม่ได้
ให้ผลิตไม
แม่น น้อ่งโบไทยบ่
จำหน่า ย
น้องโบไทยอินเตอร์หรือว่าน้องอินเอฟ
ไม่เสื่อมคลาย
ซี น้องอิน
ไม่เสียยา
โอ้แอนนี่แอนนี่สวัสดีค่ะ
ให้ รั กและเมตตา
มื้อนี้ยายจุ๋ยมาเอาบุญ
พวกประชาทั่วหน้ากันปวง
มาเอาบุญร้องทำนองสารพันยางานประกวดสารพันยา
ประชา ทั่วหน้า
โอ้น้องอินว่าน้องอินอเมริกา
กั น